ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายเทคนิคกีฬา การประชุมเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2565 และประชุมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ภาค 5 ครั้งที่ 37 พะเยาเกม หน้าห้องประชุมพลบดี 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่